มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สามยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena Double 12 4 Double 12มาถึงได้ robot สร้างแลนด์มาร์ค Double 4ตาฉันแล้ว Double 12เชิญพักผ่อนในห้องพัก Double 4 Double 12สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มา ร์ค 3 Double 12ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
มาพี่
Double 2 3ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ โชคไม่
เดียวตีกันเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ขอลูกเต๋าเลย
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
Double 2เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 11สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตกพื้นที่พิเศษ Double 2 3ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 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 Double 12 5ตกพื้นที่พิเศษ Double 10เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 8เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
เอาไฟข้างหน้าหลุดดิ ไฟข้างหน้าหลุดอ่ะ เออไฟข้างหน้าหลุดพี่ เออไม่เชื่อดูดิ เนี่ย ไฟหลุด ไฟหลุด
3ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ Double 12 Double 12อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double 12 Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 5 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้